รู้สึกตื่นเต้นมากทั้งสามวัน เพราะว่าก็เคยเรียนไปแล้วแต่ว่าได้เรียนรู้ เพิ่มอีกก็คือ เราจะต้องไม่ตัดสิน ฟังอย่างมีสติ ฟังเพื่อที่จะให้ เขาเล่าอะไรมาเราแค่มีหน้าที่ฟังอย่างเดียวเขาไม่ได้ถามว่าเออถ้าทำอย่างนี้โอเคไหมถ้าเขาไม่ถามคือเราไม่ตอบเราไม่ออกความคิดเห็นแต่ใดแค่รับฟังอย่างเดียวก็พอค่ะ ในการใช้อำนาจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ หลาย ๆ ครั้งบางทีตัวเองก็ถูกบังคับใช้อำนาจโดยการพ่อแม่ที่แบบว่าสั่งให้เราทำอย่างเดียว โดยที่ไม่ถามเราว่าเราอยากทำ แบบนี้ไหมหรือว่า ตัวเรามีอะไรถึงไม่อยากทำแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเอาไปใช้กับตัวเอง กับพ่อแม่ก่อนค่ะ เป็นอันดับแรกเลยค่ะ
สำหรับกิจกรรมทั้ง สาม วันนะคะ ก็รู้สึกว่าได้รู้จักตัวเองเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะวันนี้ค่ะ เรื่องอำนาจ โดยปกติแล้วอ่ะ เราในฐานะเป็นครูเราก็จะมีอำนาจแค่เด็กนักเรียนเท่านั้น แต่วันนี้พอรู้แล้วว่าอำนาจของเราก็มีนะ เรามีอำนาจ เรา เราทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างเลย แล้วเราสามารถยืมอำนาจจากคนอื่นได้ด้วย อันนี้ค่ะ ก็จะสามารถแบบ นำไปใช้ได้จริง ๆ แล้วก็จะทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายขึ้นค่ะ
รู้จักตัวเองมากขึ้นแล้วก็รู้สึกรัก แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอะมีคุณค่ามากขึ้นกว่าเดิม จากวันนี้ที่เรียนในเรื่องของอำนาจ ก็คิดว่าตัวเองก็คงเป็นแบบเอออายุแค่นี้คงคงไม่มีอะไรไปสู้หรือว่าไปอะไรกับเขาหรอก แต่พอเรามาไล่ดูในจุดเล็ก ๆ แค่เราแบบขับรถได้ เราทำกับข้าวเป็นเราอะไรแบบเนี้ยก็คือเออมันมันก็คือเป็นอำนาจอย่างหนึ่งของเราแบบเนี้ยค่ะ ซึ่งมันมันทำให้เรารู้สึกภูมิใจในตัวเอง แล้วก็รักตัวเอง แล้วก็ก็รู้สึกดีใจค่ะที่เหมือนได้ปลดล็อกอะไรหลาย ๆ อย่างมาก ๆ แล้วก็ได้ความรู้อย่างเช่น เรื่องอำนาจวันเนี้ยอยากจะเอาไปเผยแพร่ต่อให้กับเพื่อนร่วมงานหรือแบบคณะครูในโรงเรียนมาก ๆ เพราะว่าในการทำงานในโรงเรียนอ่ะมันมันควรที่จะ ไปด้วยกันนะคะจับมือแล้วก็ไปด้วยกันพร้อมกันแบบเนี้ยเป็นเรื่องที่ประทับใจมาก ๆ ในเรื่องของอำนาจในวันนี้
รู้สึกขอบคุณค่ะที่ที่ได้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับอำนาจค่ะ วันนี้เหมือนกับว่าได้ได้ลองค้นหาตัวเองว่าตัวเองมีอำนาจอะไรบ้าง บางทีเราแบบไม่ไม่ไม่เคยสำรวจตัวเองค่ะว่าอำนาจที่แท้จริงของตัวเองเนี่ยมีอะไร บางทีเขียนไปแรกๆเนี่ยก็ เอ่อเขียนได้ค่อนข้างน้อย เพราะว่าแบบเราก็ไม่ได้สำรวจตัวเองเลย แล้วก็ยิ่งได้ให้เพื่อนเนี่ยได้ลองเขียนเกี่ยวกับเอ่อข้อดีของตัวเองอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบมันได้ยืนยันกับตัวเอง แล้วก็ตอกตรึงว่าสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ตอนเนี้ยก็มันก็มีจุดดีนะ อันนี้มันก็จะทำให้เราแบบเกิดความรู้สึกมั่นใจมากขึ้นค่ะ ก็อยากขอบคุณมากค่ะ
ต้องขอขอบคุณทางทีมวิทยากรมากๆเลยนะคะ มีเรื่องให้ตื่นเต้นทุกวันทุกหัวข้อนะคะ เพราะว่าคิดว่า เอ๊ะ เราจะเจออะไรอีก เราจะได้รับความรู้ไหมนะคะ แต่มาพอวันสุดท้ายนะคะ ก็คือ ก็คิดเหมือนกันค่ะว่าตัวเองอ่ะจะนำข้อมูลอ่ะจะกลับไปเล่าให้ฟังได้ไหม จะกลับไปทำต่อเนื่องได้ไหมนะคะ เพราะว่าเราก็แล้วสุดท้ายก็คือทางทีมวิทยากรให้ให้ทำการวิเคราะห์สื่อค่ะ แล้วก็ให้เราเขียนออกมานะคะ โดยที่โจทย์เอาตัวละครตัวไหนก็ได้เนี่ยค่ะทำให้รู้เลยว่าสามารถ อ๋อ วันนี้ฉันได้ไปละ ก็คือฉันได้แผ่นเนี้ยค่ะ ก็คือทำให้เข้าใจมากขึ้น ขอบคุณค่ะ
ในการมาอบรมครั้งนี้ สาม วันค่ะ ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อเรามาก แล้วเราสามารถอ่านำพวกนี้ค่ะกลับไปใช้กับเด็กในศูนย์ของเรา กลับไปขยายต่อให้กับเด็ก แล้วสิ่งที่เราได้เราก็เอากลับไปปรับปรุง แล้วที่เรียนวันนี้ค่ะ คือได้ความลับของพ่อ เหมือนตัวเองมากค่ะ เพราะว่าเราก็ปฏิบัติกับลูกแบบนั้นเหมือนกัน เราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เราก็อยากให้ลูกทำอะไรได้เอง ด้วยตัวของเขาเอง เหมือนที่คุณเมย์บอก สี่ขวบจะให้เขาเดินไปโรงเรียนเองเหรอ แอนทำค่ะ แอนเอาลูกไปเข้าโรงเรียนตั้งแต่เขาอายุได้สิบเดือนค่ะ ก็คือโอ้มันตรงกับตัวเองมากเลยอะค่ะ ดังนั้นเราก็น่าจะต้องกลับไปปฏิบัติตัวใหม่ ไปทำความเข้าใจกับอะไรใหม่ๆ ดังนั้นที่นี่เป็นสิ่งใหม่ๆที่เรายังไม่เคยได้ได้เรียนรู้อะค่ะ ดังนั้นขอบคุณทีมวิทยากรมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทีมวิทยากรแล้วก็ พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะทำแบบทำให้เราเข้าใจในสิ่งที่อบรมมาทั้งสามวัน ประทับใจ กิจกรรมและประทับใจคนทุกคนค่ะ เราได้เครื่องมือที่จะไปช่วยให้เราการทำงานร่วมกับคนอื่น แล้วก็ได้เครื่องมือที่จะไปช่วยเด็กๆที่เราดูแลอยู่ค่ะ
ก็ขอขอบคุณท่านวิทยากรทุกท่านค่ะ ที่ นำกิจกรรมดีๆ มามอบให้กับต๋องค่ะ แล้วก็แต่ละกิจกรรมก็มีความความแตกต่าง ความหมาย แล้วก็ความเขาเรียกว่าความเข้าใจและความลึกซึ้งของแต่ละกิจกรรมที่มันสื่อออกมาไม่เหมือนกันเนาะให้เราสามารถนำไปใช้ในการทำงานในชีวิตประจำวันของเราได้ดีค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆด้วยค่ะ ที่เรามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันด้วยค่ะ
รู้สึกว่าตัวเอง ชอบไอ้การร้อยเรียงอันเนี้ยมากเลยเนาะ แล้วที่ค้นพบจริงๆเลยคือแบบ เฮ้ย เรามีอำนาจตั้งแต่แบบเราอยู่ในท้องแม่เลยนะเว้ย ทันทีที่เรามาเกิดในท้องเขาอะ เขาก็แพ้ท้องแล้วอะ อืม เออชอบมากเลยแล้วก็ คิดว่า อยากจะค่อยๆกลับไปทำอะไรกับตัวเองเพิ่มเนาะ เพราะว่าตอนที่มาที่เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราถูกกรอบเพศกดทับอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อ่ะ จริงๆแล้วบางทีตัวเราเองก็ ใช้กรอบเพศนี่แหละไปกดทับคนอื่นเขาด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ อืม ก็รู้สึก รู้สึกเบาๆขึ้นเนาะแล้วก็มีอะไรน่าสนใจที่จะกลับไปดูข้างในตัวเองอีกหลายๆอย่างเลย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ไม่มีคำอื่นๆเลย นอกจากคำว่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะคะ หลากหลายอาชีพที่มาแลกเปลี่ยนนะคะ ขอบคุณท่านวิทยากร ขอบคุณคุณแม่กับข้าวอร่อยมากๆนะคะ ขอบคุณพลังบวกทุกๆท่านนะคะ แม้แต่แม้อ้อยจะไม่ได้ไปหาทุกท่านเนาะ แต่ก็รับรู้ถึงสายตาเวลาเราคุยหรือเราพูดเนี้ยค่ะ ในการเปิดรับ ขอบคุณที่ทำให้คนคนหนึ่งมีความเชื่อมั่นขึ้นมานะคะ เป็นคนดูมีความเชื่อมั่นแต่ไม่มี ขอบคุณกิจกรรมที่บอกถึงความศักยภาพศักยภาพที่คนอื่นมองเห็นเรานะคะ หนูขีดเส้นใต้คำย้ำๆไว้เยอะเลยค่ะ น่ารักค่ะ น่ารัก อัธยาศัยดี มนุษยสัมพันธ์ดีนะคะ จนกระทั่งหนูมีคำว่าสวย ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมาก เคยถูกตราหน้าว่าไม่สวยมาโดยตลอดและเข้าใจแบบนั้น และเป็นพลังบวกวันนี้ว่าหนูสวย <laughs> นะคะ แล้วก็ขอบคุณการรับฟัง การพูดคุยที่ทำให้หนูได้รู้ว่าจริงๆแล้วฟังตัวเองสำคัญมาก และพูดกับตัวเองให้เข้าใจสำคัญมาก ส่งผลต่ออำนาจทางจิตใจของเราที่จะไปใช้กับคนอื่นนะคะ ก็ขอบอกวิทยากรไว้เลยนะคะ ว่าสิ่งที่อบรมไปจะไม่ได้หายไปไหน จะพยายามให้มันออกมาในรูปแบบที่พอดีกับสถานที่ที่เราอยู่ และจะพยายามขับเคลื่อนให้เด็กรุ่นใหม่นะคะ มีทักษะความคิดนะคะ ที่เป็นแนวทางในลักษณะนี้เพิ่มมากขึ้น ขอบคุณค่ะ
ที่ทำให้เราเห็นภาพของคำว่าเพศศึกษา Sex Education โดยเฉพาะคำว่าเพศที่แปลว่า เอ่อมันอยู่ในชีวิตประจำวันทำให้เราได้ซูมอินเข้าไปว่ารายละเอียดของเรื่องเพศมันมีรายละเอียดมันมีความเข้าใจ มันลงลึกไปตั้งแต่ฝันเปียกประจำเดือน intersex และของเทียมใดๆก็แล้วแต่ แต่ทั้งหมดทั้งปวงมันมีรายละเอียดที่ต้องพูดคุยและใช้ภาษาให้ถูกต้องกับวัยรุ่น ซึ่งกระบวนการเหล่านี้ต้องขอบคุณทางทีมวิทยากรทุกท่านที่ร้อยเรียงกระบวนการอย่างชัดเจน แล้วก็สอดคล้อง แล้วก็ซูมเอาออกมาทำให้เราเห็นว่าภาพรวมมันต้องรวมหลาย ๆ เรื่อง ทั้งเรื่องของอำนาจ X gender เรื่องของบรรทัดฐานทุก ๆ อย่างก็ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณทางอาจารย์เมย์แล้วก็ทีมวิทยากรค่ะ ถึงแม้ว่าไม่ได้อยู่ครบสามวัน แต่ว่ามันมันได้กำลังใจดีมากๆค่ะ โดยเฉพาะทุกข้อความ คือกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่เราได้อยู่ร่วมกันทั้งสามวันนะครับ มันทำให้เหมือนกับว่าเรา ในในบางเรื่องของเพื่อนๆเราอาจจะเหมือนเรานะครับแต่บางทีเราไม่ต้องไปวิ่งหาคำตอบเอง แต่เพื่อนๆได้สะท้อนให้กับเราแล้วนะครับทำให้เราได้เหมือนกับได้เรียนรู้อะไรบางอย่างที่เป็นของเราด้วยเงี้ยครับ แล้วก็อย่างที่เราได้เรียนมาเนี่ยครับก็ทำให้รู้ว่าก็จริงๆเราไปใช้ชีวิตนะครับเราไปจับถูกดีกว่าเหมือนที่พี่เมย์ว่าที่ผมผมก็ บันทึกตรงนี้ไว้ครับว่าเราไปจับถูกดีกว่าถ้าเราไปจับผิดเราก็เป็นทุกข์เฉยๆนะครับเราไปใช้ชีวิตที่มีความสุขดีกว่าแล้วเราก็ไปสร้างสรรค์บางสิ่งบางอย่างที่เราอยู่ในจุดนั้น เราทำแบบไหนได้เราทำเราเราไปต่อยอดจุดไหนได้เราก็ไปต่อยอดแต่ละ แต่ละพื้นที่ที่เรามีครับ แล้วก็ได้รู้ถึงความหลากหลายทางเพศความหลากหลายในเรื่องของมนุษย์ทุกคนเนี่ยครับก็มีสิทธิที่จะเติบโตแล้วก็มีชีวิตที่ดีมีความสุขในรูปแบบของเขา และตัวเราก็ต้องดูแลตัวเราด้วยครับผมแล้วก็รักตัวเอง ทำในสิ่งที่ตัวเรา ต้องการแล้วอยากที่จะเป็นครับโดยที่เราสามารถเป็นผีเสื้อบินไปได้เลย ครับ